หน่วยที่ห้า ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ความต้องการพื้นฐานเป็นปัจจัยที่สำคัญมากอย่างหนึ่งของความแตกต่างระหว่างบุคคล มาสโลว์กล่าวว่า ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ เป็นสัญชาตญาณที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิด มีอยู่ห้าขั้นตอน เริ่มจากต่ำสุดไปสูงสุด หนึ่งจุดห้า ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ความต้องการของมนุษย์ พจนานุกรมในไทยฉบับราชบัญญัติสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กล่าวว่า ความต้องการว่าหมายถึง ความอยากได้ ใคร่ได้หรือประสงค์จะได้ และเมื่อเกิดความรู้สึกดังกล่าวจะทำให้ร่างกายเกิดการขาดความสมดุล เนื่องจากมีสิ่งเร้ามากระตุ้น มีแรงขับภายในเกิดขึ้น ทำให้ร่างกายไม่อาจอยู่นิ่ง ต้องพยายามดิ้นรนและแสวงหาเพื่อตอบสนองความต้องการนั้นๆ เมื่อร่างกายได้รับการตอบสนองแล้ว ร่างกายมนุษย์ก็จะกลับสู่ภาวะสมดุลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเกิดความต้องการใหม่ๆเกิดขึ้นมา ทดแทนวนเวียนอยู่ไม่สิ้นสุด ทุกวันนี้คนเราพยายามทำงานเพื่อจะตอบสนองความต้องการของตน ทำงานเพื่อเงิน เพราะเงินเป็นสื่อกลางของการแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ความต้องการ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปแล้วการทำงานไม่ใช่เพื่อเงินแต่อย่างเดียว เศรษฐีมีเงินมหาศาลก็ยังทำงานทั้งๆ ที่ทำงานแล้วได้เงินเป็นค่าตอบแทนเพียงเล็กๆน้อยๆ การทำงานเพื่อเงินเป็นเพียงเหตุผลประการหนึ่งเท่านั้น ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่คนต้องการที่จะได้รับจากการทำงาน ซึ่งบางครั้งเงินไม่สามารถซื้อความต้องการบางอย่างได้ เพราะความต้องการของมนุษย์มีอยู่สามประการ หนึ่ง ความต้องการทางด้านร่างกาย หรือความต้องการทางด้านสรีระ หรือความต้องการทางด้านปฐมภูมิ หรือความต้องการทางด้านชีวภาพ หรือความต้องการทางด้านปฐมภูมิ และความต้องการทางด้านกายภาพ สอง ความต้องการทางด้านจิตใจ หรือความต้องการในระดับสูง หรือความต้องการทางด้านจิตวิทยา หรือความต้องการทางด้านทุติยภูมิ หรือความต้องการทางด้านที่เกิดใหม่ และ สาม ความต้องการทางด้านสังคม ห้าจุดสอง ความต้องการตามแนวคิดของมาสโลว์ มาสโลว์ นักจิตวิทยากลุ่มมนุษย์นิยม ได้อธิบายเรื่อง ความต้องการของมนุษย์ว่าเป็นลำดับทั้งหมด ห้า ขั้น โดยเขียนเป็นรูปแบบพีระมิดแห่งความต้องการไว้แสดงความต้องการ ขั้นข้อมูลพื้นฐานของมนุษย์ เป็นทฤษฎีการจูงใจ ซึ่งเป็นคนแรกที่ได้เขียนขึ้น ความต้องการ หมายถึง ความต้องการอันจำเป็น ซึ่งชีวิตจะขาดเสียมิได้ ผลจากการศึกษาพบว่า ทุกกิริยาท่าทาง หรืออาการที่มนุษย์แสดงออกมาเป็นรูปของพฤติกรรมนี้ ก็เพราะแรงผลักดันจากความต้องการ เป็นกำลังสำคัญให้แสดงออกมา ความต้องการอาจเกิดขึ้นได้จากการเรียนรู้ที่ได้มาภายหลัง และจากสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องเรียนรู้เป็นความต้องการทางชีวภาพ ทั้งที่เป็นสิ่งที่แสดงออกมาให้เห็นได้และเป็นสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ มาสโลว์จัดลำดับขั้นความต้องการของมนุษย์ไว้อย่างมีระเบียบเรียกว่า Hierarchy of Human Needs เรียงลำดับขั้นจากต่ำไปสูง ถ้าความต้องการในขั้นแรกๆ ยังไม่ได้รับการตอบสนอง ก็ยังไม่มีความต้องการในขั้นสูงถัดไป หนึ่ง ความต้องการทางด้านสรีระ คือความต้องการบำบัดความหิวกระหาย ต้องการพักผ่อน ต้องการบำบัดความเจ็บปวด และความไม่สมดุลทางร่างกายต่างๆ สอง ความต้องการทางด้านความปลอดภัย คือความต้องการความมั่นคง ต้องการการป้องกันอันตราย ต้องการระเบียบ และต้องการทำนายอนาคต สาม ความต้องการความรักและความเป็นเจ้าของ คือ ต้องการเพื่อน ต้องการผู้ร่วมงาน ต้องการครอบครัว ต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่ม ต้องการใกล้ชิดกับเพศตรงข้าม สี่ ความต้องการทางด้านเกียรติยศชื่อเสียง คือ ความต้องการการนับถือ ต้องการความมั่นคงซึ่งอยู่บนพื้นฐานของความเห็นของคนทั่วไป ต้องการความพอใจ ชมเชย นิยม ต้องการความมั่นใจในตนเอง ต้องการคุณค่าในตนเอง และต้องการยอมรับตนเอง และ ห้า ความต้องการความสมหวังในชีวิต คือต้องการไปให้ถึงความสามารถสูงสุดของตนเอง ต้องการที่จะพัฒนาศักยภาพของตน ต้องการทำสิ่งที่เหมาะสมที่สุด ต้องการความงอกงามและขยายความ ต้องการให้ถึงที่สุด ค้นพบความจริง สร้างสรรค์ความงาม ส่งเสริมความยุติธรรม สร้างระเบียบ เป็นต้น ห้าจุดสาม ความต้องการตามแนวคิดของเมอร์เล เมอร์เลมีความคิดเห็นว่า ความต้องการเป็นสิ่งที่บุคคลได้สร้างขึ้น ก่อให้เกิดความรู้สึก ซาบซึ้ง ความต้องการ บางครั้งเกิดขึ้นเนื่องจากแรงกระตุ้นภายในของบุคคล และบางครั้งอาจเกิดขึ้นความต้องการเนื่องจากสภาพสังคม หรืออาจกล่าวได้ว่า ความต้องการเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เนื่องมาจากสภาพร่างกายและสภาพทางจิตใจนั่นเอง ทฤษฎีความต้องการตามหลักของเมอร์เล สามารถสรุปได้ว่า หนึ่ง ความต้องการที่จะเอาชนะด้วยการแสดงออกความก้าวร้าว ความต้องการที่จะเอาชนะผู้อื่น เอาชนะต่อสิ่งขัดขวาง ด้วยความรุนแรง มีการต่อสู้ การแก้แค้น การทำร้ายร่างกาย หรือการฆ่าฟันกัน เช่น การพูดจากระทบกระแทกกับบุคคลที่ไม่ชอบกัน หรือมีปัญหากัน เป็นต้น สอง ความต้องการที่จะเอาชนะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ความต้องการที่จะเอาชนะนี้เป็นความต้องการที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ความล้มเหลวต่างๆ ด้วยการสร้างความพยายามขึ้นมา เช่น เมื่อได้รับคำดูถูก ดูหมิ่น ผู้ได้รับจะเกิดความภาคเพียรพยายามเพื่อจะเอาชนะคำสบประมาท จนประสบความสำเร็จเป็นต้น สาม ความต้องการที่จะยอมแพ้ ความต้องการชนิดนี้เป็นความต้องการที่จะยอมแพ้ ยอมรับผิด ยอมรับคำวิจารณ์ หรือยอมรับการถูกทำโทษ เช่น พันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมรับอภัยโทษ ต้องการจะรับโทษตามกฎเกณฑ์ เป็นต้น สี่ ความต้องการที่ป้องกันตนเอง เป็นความต้องการที่จะป้องกันตนเองจากคำวิพากษ์วิจารณ์ การตำหนิติเตือน ซึ่งเป็นการป้องกันด้านจิตใจ พยายามหาเหตุผลมาอธิบายการกระทำของตน มีการป้องกันตนเองเพื่อให้พ้นผิดจากการกระทำต่างๆ เช่น ให้เหตุผลว่าสอบตกเพราะครูสอนไม่ดี ครูอาจารย์ที่ไม่มีจิตวิญญาณครู ขี้เกียจอบรมสั่งสอนศิษย์หรือประเภท และไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ห้า ความต้องการเป็นอิสระ ความต้องการชนิดนี้เป็นความต้องการที่ปรารถนาจะเป็นอิสระจากสิ่งกดขี่ทั้งปวง ห้าจุดสี่ ความต้องการตามหลักพุทธศาสนา ในทางพุทธศาสนากล่าวถึง ความต้องการของมนุษย์ หรือความอยากซึ่งเรียกว่ากิเลสมีอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง กามตัณหา คือ ความอยากในกามคุณทั้งห้า คือ ความอยากหรือปรารถนาในสิ่งที่น่ารักใคร่พอใจ ซึ่งอาจเป็น รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ไม่ใช่หมายถึงความต้องการทางเพศเพียงอย่างเดียว อย่างเช่นที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกัน สอง ภวตัณหา คือ ความอยากจะมี อยากเป็น อยากได้ และ สาม วิภวตัณหา คือ ความไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ไม่อยากได้ กล่าวไว้นั้น เมื่อเทียบกับหลักธรรมของพุทธศาสนา เปรียบได้กับอิฏฐารมณ์สี่ คือ หนึ่ง ลาภ ซึ่งได้แก่ ทรัพย์ สิ่งที่ทำให้เกิดความรัก ความใคร่ เงินทอง สอง ยศ ได้แก่ ตำแหน่ง เหรียญตรา ปริญญา สาม สรรเสริญ ได้แก่ ความเคารพ นับถือจากผู้อื่น สี่ ความสุข ทั้งในร่างกายและจิตใจ เป็นต้น ห้าจุดห้า แนวทางสร้างมนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่น หนึ่ง ต้องรู้จักสังเกต ใส่ใจต่อผู้อื่นว่า เขามีความต้องการสิ่งใด สิ่งใดที่เขาชอบ เพื่อที่เราจะได้ตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการได้อย่างถูกต้อง และพึงพอใจ และรู้จักสังเกตความเปลี่ยนแปลง สอง พยายามสร้างทัศนคติที่ดีในการคบหากับผู้อื่น เริ่มที่จะสร้างความรู้สึกรักชอบ ผู้อื่นก่อน เพราะการที่เรามีความคิด ความรู้สึกที่ดีต่อใครแล้ว ความคิดและการปฏิบัติต่อกัน ก็มักจะมีแนวโน้มที่ดีตามไปด้วย โดยยึดหลักที่ว่า อกเขา อกเรา สิ่งใดที่เราชอบผู้อื่นก็มักจะชอบ สิ่งใดที่เราไม่ชอบ คนอื่นก็มักจะไม่ชอบ เช่นกัน ยกเว้น คนพวกที่เราเรียกกันว่าขวางโลก คนพวกนี้จะพยายามทำอะไรผิดแผกและแตกต่างจากผู้อื่นเสมอ และสุดท้ายก็นำความเดือดร้อนยุ่งยากมาสู่ชีวิตตนเอง สาม พยายามทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญ ซึ่งมีวิธีการมากมายได้แก่ หนึ่ง การฝึกจำชื่อ และรายละเอียดผู้ที่เราติดต่อด้วย ได้อย่างถูกต้อง โดยการจดบันทึกหรือสร้างภาพเชื่อมโยงกับสิ่ง คน เหตุการณ์ที่เราคุ้นเคย สอง มีความสม่ำเสมอให้ความเอาใจใส่ต่อบุคคลที่เราติดต่อด้วย สาม รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สี่ รับฟังความคิดเห็นและให้การยอมรับเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ห้า ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความจริงใจเป็นมิตร หก ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจและกระตือรือร้น สี่ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจให้ความช่วยเหลือกับผู้อื่น ห้า มีใจกว้าง มีเหตุผล รับฟังความคิดเห็น และให้การยอมรับกับผู้อื่น หก ไม่นึกถึงแต่ประโยชน์ของตนแต่ฝ่ายเดียว คำนึงถึงผู้อื่นและสังคมโดยรวม เจ็ด มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ คือ สามารถควบคุมอารมณ์ ความคิด ความรู้สึก และความต้องการของตนได้ถูกต้องเหมาะสมกับวัน เวลา สถานที่ แปด มีความอดทนอดกลั้น เก้า ยึดหลักธรรมที่ว่า สังคหวัตถุสี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจบุคคล ประกอบด้วยทาน การให้ ปิยวาจา คือ วาจาอันเป็นที่รัก อัตถจริยา คือ ประพฤติตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และสมานัตตา การวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย มีความสม่ำเสมอ ห้าจุดหก องค์ประกอบจูงใจ องค์ประกอบจูงใจ เป็นความต้องการพื้นฐาน เป็นปัจจัยที่สำคัญมากอย่างหนึ่ง ของความแตกต่างระหว่างบุคคล มาสโลว์กล่าวว่า ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ เป็นสัญชาตญาณที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิด มีห้าขั้นตอน เริ่มจากต่ำสุดไปสูงสุด โดยที่มนุษย์จำเป็นต้องได้รับการตอบสนองความต้องการขั้นต่ำสุด จนเป็นที่พอใจก่อน ที่ความต้องการสูงสุด ซึ่งความต้องการของมนุษย์แต่ละคนจะแตกต่างกันไป และพฤติกรรมที่สามารถตอบสนองความต้องการหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน องค์ประกอบจูงใจ เป็นองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับงานที่ปฏิบัติโดยตรง และเป็นสิ่งจูงใจให้บุคลากรเกิดความพอใจในการทำงาน ประกอบด้วย หนึ่ง ความสำเร็จในการทำงาน หมายถึง การที่บุคคลสามารถทำงานได้เสร็จสิ้น ประสบความสำเร็จอย่างดี สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับงาน และรู้จักป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้น สอง การได้รับการยอมรับนับถือ หมายถึง การได้รับยอมรับนับถือจากบุคคลในหน่วยงานหรือบุคคลอื่นๆ ที่เข้ามาขอคำปรึกษา ซึ่งอาจแสดงออกในรูปการยกย่องชมเชย การให้กำลังใจ การแสดงความยินดี การแสดงออกที่ทำให้เห็นถึงการยอมรับในความสามารถ สาม ลักษณะของงาน หมายถึง งานนั้นน่าสนใจ ต้องอาศัยความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ ท้าทาย ให้ลงมือทำ หรือเป็นงานที่มีลักษณะทำตั้งแต่ต้นจนจบโดยลำพัง สี่ ความรับผิดชอบ หมายถึง การได้รับมอบหมายให้ดูแลงานใหม่ๆ และมีอำนาจอย่างเต็มที่ ไม่มีการตรวจหรือควบคุมอย่างใกล้ชิด ห้า ความก้าวหน้า หมายถึง การได้รับการเลื่อนขั้น การเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น มีโอกาสได้ศึกษาต่อเพื่อหาความรู้เพิ่มเติม ได้รับการฝึกอบรมดูงาน แรงจูงใจหมายถึง สภาวะที่อยู่ภายในตัวที่เป็นพลัง ทำให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่มีเป้าหมายที่ได้เลือกไว้แล้ว ซึ่งมักจะเป็นเป้าหมายที่มีอยู่บนภาวะสิ่งแวดล้อม จากความหมายนี้จะเห็นได้ว่า แรงจูงใจเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบที่สำคัญ สองประการได้แก่ แรงจูงใจภายใน และแรงจูงใจภายนอก ห้าจุดเจ็ด แรงจูงใจตามหลักธรรมของศาสนา ตัณหา คือ ความพอใจ ความชอบใจ ยินดี รักใคร่ ต้องการในสิ่งที่ไม่ดี ไม่สบาย และเกื้อกูล ฉันทะ หมายถึงความพอใจ รักใคร่ ในการทำงานที่กระทำ ประเด็นนี้นับว่ามีความสำคัญและเป็นก้าวแรกของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ กล่าวคือ บุคคลต้องเกิดความรักในงานที่ทำ หรืองานที่ทำจะต้องทำเสียก่อน ในหลักการบริหารงาน จึงสนับสนุนให้นักบริหารรู้จักใช้คนตามความถนัดและความชอบ นั่นคือ ใช้คนให้ถูกกับงาน อย่างไรก็ดี บุคคลไม่ใช่วัตถุสิ่งของที่เมื่อถูกจับวางตรงไหนที่ใดจะต้องอยู่ที่นั่น ฉะนั้นถ้าบุคคลรู้สึกว่าตนเองถูกใช้งานไม่ตรงกับความรู้ ความสามารถ และความถนัด ก็ควรหาทางปรับเปลี่ยนงานให้ตรงกับที่ใจรักและชอบ บุคคลที่ได้ทำงานที่ตรงกับใจรักและชอบ และสอดคล้องกับเป้าหมายของชีวิต ย่อมมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานในระดับสูง แต่ไม่ใช่ว่าบุคคลทุกคนจะมีโอกาสดังที่กล่าว บุคคลบางคนอาจมาตระหนักในภายหลังว่าตนไม่ชอบงานที่ทำและอยากเปลี่ยนงาน ซึ่งถ้ายังไม่สายเกินไปก็อาจเปลี่ยนงานได้ ในทางตรงกันข้าม ถ้าปล่อยเวลาเนิ่นนานให้สายเกินไป ก็อาจไม่สามารถย้อนกลับได้ หนทางที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือ การปรับตัวให้ชอบงาน ให้รักในงานนั้น เพราะการที่บุคคลแสลงว่าชอบหรือรักสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเสมอ ต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ ในที่สุดก็จะสามารถชอบและรักอย่างแท้จริงขึ้นมาได้เช่นกัน ห้าจุดแปด แรงจูงใจทางสังคม แรงกระตุ้นหรือแรงผลักดันให้เกิดพฤติกรรม เป็นแรงกระตุ้นว่าจะทำพฤติกรรมออกไปอย่างไรแบบไหน และเป็นแรงกระตุ้นให้บุคคลรักษาพฤติกรรมนั้นเอาไว้ จำแนกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง แรงจูงใจฝ่ายสัมฤทธิ์ แรงจูงใจฝ่ายสัมฤทธิ์หมายถึง แรงจูงใจที่เป็นแรงขับให้บุคคลพยายามที่จะประกอบพฤติกรรมที่จะประสบสัมฤทธิ์ผลตามมาตรฐานความเป็นเลิศ ที่ตนตั้งไว้ บุคคลที่มีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์จะไม่ทำงานเพราะหวังรางวัล แต่จะทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผู้ที่มีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์จะมีลักษณะสำคัญดังนี้ หนึ่ง มุ่งหาความสำเร็จ และกลัวความล้มเหลว สอง มีความทะเยอทะยานสูง สาม ตั้งเป้าหมายสูง สี่ มีความรับผิดชอบในงานที่ดี ห้า มีความอดทนในการทำงาน หก รู้ความสามารถที่แท้จริงของตนเอง เจ็ด เป็นผู้ที่ทำงานอย่างมีการวางแผน และ แปด เป็นผู้ที่ตั้งระดับความคาดหวังไว้สูง สอง แรงจูงใจใฝ่สัมพันธ์ ผู้ที่มีแรงจูงใจใฝ่สัมพันธ์ มักจะเป็นผู้ที่โอบอ้อมอารี เป็นที่รักของเพื่อน มีลักษณะเห็นใจผู้อื่น ซึ่งเมื่อศึกษาจากสถานครอบครัว ผู้ที่มีแรงจูงใจใฝ่สัมพันธ์ส่วนใหญ่ มักมาจากครอบครัวที่อบอุ่น บรรยากาศในบ้านปราศจากการแข่งขัน พ่อแม่ไม่มีลักษณะข่มขู่ พี่น้องมีความรักสามัคคีกันดี ผู้มีแรงใจใฝ่สัมพันธ์ จะมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง เมื่อทำสิ่งใด เป้าหมายคือเพื่อได้รับการยอมรับจากกลุ่ม สอง ไม่มีความทะเยอทะยาน มีความเกรงใจสูง ไม่กล้าแสดงออก สาม ตั้งเป้าหมายต่ำ และ สี่ หลีกเลี่ยงการโต้แย้ง มักจะคล้อยตามผู้อื่น และ สาม แรงจูงใจฝ่ายอำนาจ สำหรับผู้ที่มีแรงจูงใจฝ่ายอำนาจ พบว่าผู้ที่มีแรงจูงใจแบบนี้ส่วนมากมักจะพัฒนามาจากความรู้สึกว่าตนเองขาดในบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการ อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นปมด้อย เมื่อมีปมด้วยจึงพยายามสร้างปมเด่น ขึ้นมาเพื่อชดเชยกับสิ่งที่ตนเองขาด ผู้ที่มีแรงจูงใจใฝ่อำนาจจะมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ชอบมีอำนาจเหนือผู้อื่น สอง มักจะต่อต้านสังคม สาม แสวงหาชื่อเสียง สี่ ชอบเสี่ยง ทั้งในด้านการทำงาน ร่างกาย และอุปสรรคต่างๆ ห้า ชอบเป็นผู้นำ องค์ประกอบค้ำจุน หรือองค์ประกอบสุขานามัย เป็นองค์ประกอบที่ช่วยป้องกันการปฏิบัติงานของบุคลากรที่จะเกิดความไม่ชอบงาน หรือหย่อนประสิทธิภาพลงประกอบด้วย หนึ่ง เงินเดือน หมายถึง สิ่งตอบแทนการปฏิบัติงานในรูปเงินรวมถึงการเลื่อนขั้นเงินเดือนในหน่วยงานนั้นที่พอใจของบุคคลที่ทำงาน สอง โอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้าในอนาคต หมายถึง ความน่าจะเป็นที่บุคคลจะได้รับความก้าวหน้าในทักษะวิชาชีพ สาม ความสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน หมายถึง ความมีสัมพันธ์อันดีต่อกัน สามารถทำงานร่วมกัน มีความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี สี่ สถานะของอาชีพ หมายถึง อาชีพนั้นเป็นที่ยอมรับและนับถือของสังคม มีเกียรติและมีศักดิ์ศรี และ ห้า นโยบายและการบริหาร หมายถึง การจัดการและการบริหารงานขององค์กร การติดต่อสื่อสารภายในองค์กรที่มีประสิทธิภาพ